ซับนี่ซับ เวลาตีนะตีจิบนะถ้าจิบหัวโมขึ้นมานะครับเราก็ให้เรื่อยๆผิวน้ำมาเดี๋ยวตามกัดเองนะ ดูเลยซับมานี่ไม่กินไม้บอกแล้วดูอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็โดนน้ำไม่ลึกเท่าไหร่ด้วยนะ ซ้ำไป ดูเลยท่านผู้ชมซับมานี่เลย ซับเลยโอ้โห โอ้โหโดด โดนโดนกระสูบ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วท่านผู้ชม สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ผมพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะครับวันนี้จะมาตามล่าหาปลาช่อนปลาชะโดปลากระสูบ จะมีผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปตามชมกันเลยนะท่านผู้ชม ลมแรงๆแต่เช้าเลยวันนี้ไป ลุยกันเลย ครับผมมาเจอครอกชะโดนะอยู่ตรงนี้เลยข้างข่ายเลยนะครับ จะตีได้หรือเปล่าเนี่ยอยู่ติดกับข่ายเลยอ่ะ เดี๋ยวลองตีซิงเกิลเบ็ดนะใบเดียว จะกินหรือเปล่า แดงๆเลย ไม้แรก ยังไม่มีอาการท่านผู้ชม ไม้แรกยังไม่มีอาการ ตบเลยท่านผู้ชม โอ้โห ตบเลย เราซ้ำได้นะถ้าอย่างเงี้ย ตบอีกแล้ว โอ้โห ตบผิวๆเรื่อง แสดงว่าอยู่ไม่ลึก ซ้ำไปอีกที ตบสองทีสามทีเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรู้จักอย่างเงี้ย แม่จิบด้วย เราต้องตีเรือไปไกลๆหน่อยนะ แล้วเราโอ้โหกัดกัดกัดเห็นไหมโอ้โห กระชากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวรู้เรื่องอย่างเงี้ย ดุจัด ตีเลยไปไกลๆนะถ้าแม่จิบแล้วเราก็โลแล้วเราก็กอมาช้าๆกัดเลยท่านผู้ชม กัดอีกแล้วกัดอีกแล้วโอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่องอย่างเงี้ย ดูอย่างเงี้ย รู้จักเดี๋ยวรู้จักซิงเกิลเบส เตรียมสวิงก่อน ยังไม่ได้เตรียมสวิงเลย ตกปลาไม่เตรียมสวิงอีกแล้ว มานี้แหละ กัดอีกแล้วโอ้โห คว้าเลยทำไมไม่โดน ซ้ำดิ กัดอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหดู ฟองท่วม ซ้ำอีก ดู ดุจัด ดุจัด ขนลุก ตบอีกแล้วท่านผู้ชม ดูเลยจับมานี่ ไม่กี่ไม้บอกแล้วดูอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็โดน มานี่ รู้จักไหมซิงเกิลเบดอ่ะ มานี่ซะดีๆโอ้โหโดด โอ้โหไม่ใช่น้อยๆท่านผู้ชมตัวเนี้ย โอ้โห ถึงว่าตอนกัดฟองท่วมใหญ่จัง โหตัวขนาดนี้ยังโดดได้อะ สุดๆ ไดโนเสาร์อีกแล้ว ขึ้นมา โอ้ย กดหนักๆงัดมันขึ้นมา ยักษ์อีกแล้ว เนี่ย โอ้โห ใหญ่เลยท่านผู้ชมตัวเนี้ย ไม่ยอมง่ายๆนะ ปลาใหญ่ อันนี้ เรียบร้อย โอ้โห ตึงๆเลย โหยาวเฟ้ยเลยท่านผู้ชมตัวเนี้ย สุดๆโอ้โห ใหญ่อีกแล้วท่านผู้ชม ตัวนี้ ไซส์ ตึงอีกแล้ว นี่เลยคันที่ใช้ คัน G-Max นะเร็วๆนี้พบกัน ชื่อรุ่นนะเดี๋ยว มีเข้ามาแล้วนะครับเสร็จภายในปีนี้แน่นอน เซนดีเซนไวน้ำหนักเบาดีไซน์ออกแบบได้สวยงามมาก คัน G-Max แล้วก็ สาย PE เนี่ย PE G-Max ถัก 8+1 PE 4 นะ สายฟูโรคาร์บอน 60 ปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max มาดูไซส์กัน ลูกหมูอีกแล้ว ตัวนี้ โอ้โหตัวเบ็ดเนี่ยคมทะลุเลย นี่เลยเหยื่อที่ใช้ single blade ของค่ายเต็มคำ ตัวนี้ทะลุเลยนะครับดูนะ ความคมความแข็งของตัวเบ็ด ดู สับทะลุ เป็น single blade ใบเดี่ยวของค่ายเต็มคำใบสีทองนะ คุณผู้ชมแข็งแรง โหแล้วก็องศาการกัดเนี่ยแม่นยำมาก ฝากผลงานไว้ด้วย single blade เต็มคำโอ้โหดูไซส์กันท่านผู้ชม ต้องมี6 ถึง 7อะตัวเนี้ย เย้ โอ้โหตึงๆเลยครับ หนักมากตัวนี้ ฝากผลงานไปด้วย single blade เต็มคำ ตีไปเลยรอรับแรงปะทะได้เลย โอเค จะถ่ายรูปกันครับ ตีจิบ ตีจิบโอ้โห หลุดท่านผู้ชม single blade เวลาตีนะตีจิบนะถ้าจิบหัวโมขึ้นมานะครับเรากอให้เรื่อยๆผิวน้ำมาเดี๋ยวตามกัดเองนะ โอ้โห single blade ตีจิบ ยังหลุดอีกนะไซส์ดีด้วย เอาไหม ฟับ ฟับ จิบเบาๆ จิบเบาๆ โดดใส่เลยใจแอนเบด มานี่ซะดีๆ จิบเบาๆจิบเบาๆ รู้จักไหม รู้จักใจแอนเบดหรือเปล่า เรียบร้อย จิบขึ้นมาปุ๊บเบาๆนะท่านผู้ชม ส่งใจแอนเบดไปถาม กัดเลย นี่เลยคันที่ใช้เป็นลาพาร่าแบ็กทันดอสแมกนัมนะ เวท 12-25 นะครับ ตีผิวน้ำอย่างมันเลยน้ำหนักเบานะ เซนดีเซนไวผมแนะนำเลย ถือได้ทั้งวัน ลาพาร่าแบ็กทันดอสแมกนัมแล้วก็รอกนี้นะครับ เป็นรอก G-Max กัปตันนะ รอบ 7 กอผิวน้ำสาย PE เนี่ย PE G-Max ทัก8+1 PE 3ทำระยะได้ดีนะตี ไวตีลื่นมาก สายฟลูโรคาร์บอน 60 ปอนด์เป็นฟลูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max มาดูเหยื่อกันนะครับ ท่านผู้ชม จิบเบาๆนะตรงนี้มันจะเป็นยอดสโหน่แห้งนะครับ แล้วมีลูกปลามารวมกันอยู่นี่ ชะโดก็มาไล่ล่านะตัวนี้กัดเหยื่อใจแอนเบดของค่ายเต็มคำนะ เป็น action สายนะครับตัวนี้ ตีไปแล้วก็กอปุ๊บสายช้าเร็วสลับกันนะ ถ้าไล่ๆมาก็ยั่วหน่อยเบ็ดเนี่ยสแตนเลสอย่างแข็งทะลุทะลวง ใจแอนเบด เต็มคำเต็มปากท่านผู้ชมปลาจิบก็มา โอเคเดี๋ยวชมแต้มต่อไปกัน โอ้โหกัดไม่โดนนะผู้ชมโอ้โห พุ่งใส่เลย สุดยอดดุจัด ไม่โดนนะ ตามถึงนี่ ครับผมมาเจอลูกคอกชะโดนะครับเล็กๆเลยนะ อยู่ในห้วย เดี๋ยวลองตีซิงเกิลเบสใบเดียวกันจะกัดหรือเปล่า ก่อนลมจะมา เล็กๆเลย ไม้แรกๆเราก็ตีเลยไปไม่ต้องเยอะนะครับผู้ชม ยังไม่มีอาการ ก็อาจจะหนุนอยู่ตื้นๆนะไม้แรกๆ กัดเลย กระชากเลย โหดูนะน้ำห่าง ว้าเลยอ่ะ ลองซ้ำไป กัดกระชากเลยท่านผู้ชม ขนลุกสองไม้เองอะ ดูอย่างเงี้ย ดู กัดเลยท่านผู้ชม โรยลงไป ปุ๊บกัดเลยอ่ะยังไม่ลึกเลย น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ด้วยนะ ซ้ำไป โดนเลยท่านผู้ชมซับ โดนเลยท่านผู้ชมซับนี่เลย ซับเลย ซ้ำไปโดน ซ้ำไปโดนเลย ขึ้นมานี่นี่ป่าตอ ป่าตอขึ้นมา รู้ตัวแค่นั้นแหละ พุ่งลงเลยอ่ะ ไซส์ไม่ธรรมดาด้วย โอ้โห มานี่ เต็มปากรู้จักไหม single blade อ่ะ ไม่ให้ลงหรอก โอ้โห สะบัดเก่งซะด้วยนะเราเนี่ย เบ็ดมันคม โอ้โห โอ้โหโดด เรานี่มันโดดเก่งกันซะจริงๆเลย โอ้โห น้ำเต็มกล้อง มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม โอ้โห ซ้ำไปโดนเลยนะ น้ำเต็มหน้าเลย นี่เลย คันที่ใช้ G-Max เร็วๆนี้พบกัน สวยงามมากเส้นดีเส้นไวออกแบบมาสวยมากนะครับท่านผู้ชมน้ำหนักเบานะ สุดยอด สาย PE G-Max ถัก 8+1 PE 4 สายฟูโรคาร์บอน 60 ปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max มาดูไซส์กันท่านผู้ชม โอ้โห เบ็ดคม ทะลุเลย นี่เลยกัด เดี๋ยวตัวนี้เลย single bait ของค่ายเต็มคำเป็น spinnerbait ใบเดียวใบสีทองนะ เห็นไหมครับตัวเบ็ดทะลุเลย โอกาสหลุดยาก สุดยอด single bait เต็มคำเต็มปาก ยังไม่หมดแรง นี่ เย้ มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม โอเค ตีไปก็ ถ้ามีอาการก็ลองซ้ำไปที่เดิมนะตรงที่มีเม็ดฟองขึ้นนะโดนแน่นอน กำลังดุอย่างเงี้ยไป เดี๋ยวตีกันต่อชมแต้มต่อไปถ่ายรูปก่อน โดนกระสูบ โอ้โหกด โอ้โหสูบใหญ่โอ้โห กดอย่างแรงท่านผู้ชม สูบใหญ่ มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชมนี่ ลมแรงทำอะไรไม่ได้ก็ตีจัมโบ้สปูน15 กรัมใส่เบ็ดคอเดียวขอคายเต็มคำนะครับ เต็มปากไปชมกันต่อครับ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วท่านผู้ชม มาอีกแล้ว โอ้โห โอ้โหชะโด ก็คิดว่ากระสูบ ไอเรานี่มันป่วนตลอด โอ้โหชะโดกัดสปูนอีกแล้ว เจอเบ็ดขอเดี่ยวเต็มปาก เรียบร้อยสิอย่างเงี้ย เบ็ดบางๆซะด้วย โอ้โหแรงแรง เจอจัมโบ้สปูน15 กรัมเข้าไป โอ้โห ดุจัด อินพนม นี่ใส่ขอเดียวเลยท่านผู้ชม จัมโบ้สปูน15 กรัม นี่เลยเต็มปาก ไปชมกันต่อครับ ผิดคิว มาอีกหนึ่งแต้มจัมโบ้สปูน15 กรัมเต็มคำเต็มปากลมแรงๆอย่างนี้ ไปชมกันต่อครับ ครับวันนี้ก็ถือว่ากัดสนุกนะ ลมมาอีกแล้วท่านผู้ชม เช่นเคยแม่มอกนี่บอกเลยว่าได้แค่ครึ่งวันนะครับตอนเนี้ยเที่ยงเนี่ยเที่ยงกว่าๆก็ลมมาละแล้วก็จะแรงแบบเนี้ยก็ถึงเย็นทุกครั้งไปผมก็จะเดินทางกลับบ้านเลยนะท่านผู้ชม วันนี้ก็ ขอบคุณเหยื่อตกปลาจาก ค่ายเต็มคำนะแล้วก็อุปกรณ์จากG-Max โทมาน่าแล้วก็ลาพาร่านะครับ ไว้พบกันใหม่ทริปต่อไปทริปนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย